การดูแลระบบขับถ่าย การนวดหน้าท้องตามเข็มนาฬิกา เป็นขั้นตอนการฝึกการขับถ่ายอุจจาระ ในผู้ป่วยที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง หรืออุจจาระคั่งค้างในลำไส้ใหญ่ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้โดยรวม โดยให้ขับถ่ายอุจจาระได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์ โลชั่นทาผิว หรือเบบี้ออยล์ใช้เพื่อนวดลดฝืดในขณะนวดหน้าท้อง วิธีปฏิบัติ 1. ล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้งก่อนการนวดหน้าท้องตามเข็มนาฬิกา 2. เตรียมผู้ป่วยโดยจัดให้นอนหงายในท่าที่สบาย และเปิดเสื้อบริเวณหน้าท้องเท่านั้น 3. ทาโลชั่นทาผิวหรือเบบี้ออยล์บริเวณหน้าท้องก่อนการนวด เพื่อให้ผิวหนังมีความชุ่มชื้นลดการเสียดสีของผิวหนัง 4. วัดตำแหน่งการนวดหน้าท้อง โดยตำแหน่งต่ำกว่า 2 นิ้วใต้กระดูกซี่โครง เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกระดูกอ่อน 5. นำมือสองข้างประสานกัน ใช้นิ้วมือระหว่างข้อที่ 1 และข้อที่ 2 กดหน้าท้องความลึกประมาณ 1.5-2 นิ้ว วนตามเข็มนาฬิกา โดยให้วนจากรอบสะดือออกมาด้านนอก ทำให้ทั่วหน้าท้อง เน้นบริเวณลำไส้ใหญ่ข้างลำตัวด้านซ้าย ระยะเวลาของการนวดหน้าท้อง 10-15 นาที ข้อควรระวัง 1. ควรสวนปัสสาวะ หรือควรปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนการนวด 2. ควรนวดขณะท้องว่าง หรือหลังรับประทานอาหารแล้วอย่างน้อย 1 ชั่วโมง 3. ในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ต้องประเมินอาการปวดศีรษะ มึนศีรษะก่อนการนวดหน้าท้อง และระหว่างการนวดหน้าท้องทุกขั้นตอน 4. ผู้ป่วยที่มีอาการเกร็งบริเวณหน้าท้อง ให้ใช้หมอนรองใต้เข่าสองข้างระหว่างการนวด 5. ผู้ป่วยที่นวดหน้าท้องด้วยตัวเองต้องอยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน และใช้หมอนรองใต้เข่า